สวัสดีครับท่านที่เคารพ ตรงนี้คือสามแยกท่าจุ้ยอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นต้นแบบถนนไร้ไฟแดงนะครับ กรมทางหลวงเนี่ยต่อไปทั่วประเทศเขาก็จะทำเป็นถนนไร้ไฟแดงแบบประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ทุกๆแยก ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าข้ามแยก ปัญหารถติดก็จะหมดไปเลย เพราะที่เราเห็นรถติดกันทุกวันเนี้ย ทุกแยก เพราะว่ารถมันติดไฟแดง ถ้ายกเลิกไฟแดง ใช้ยูเทิร์นเกือกม้ายกระดับข้ามแยกแทนไฟแดง รถก็จะไม่ติดเลยนะครับแต่ตรงนี้เป็นต้นแบบให้ดู ลองสังเกตนะครับ รถวิ่ง100เนี่ย ถ้าหยุดถ้ามีไฟแดง2 นาทีรถก็ติดเป็น 40-50 คันเราก็จะเห็นรถติด เวลาก่อสร้างก็ไม่ต้องปิดถนนด้วยเพราะว่าทำถนนไร้ไฟแดงเนี่ยทำถนนรองข้ามถนนหลัก ทำเสาข้างๆแล้วก็ทำ คอนกรีตข้างบน ส่วนใหญ่รถที่ติดทั่วๆไปเนี่ย มันเกิดจากรถเลี้ยวขวาทุกๆ3แยกเลย รถเลี้ยวขวา เขาจึงต้องทำไฟแดง ถ้ารถเลี้ยวขวาทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแทน ไฟแดงปัญหารถติดก็จะหมดไปเลยนะครับ มันสะดวก ไม่ต้องปิดถนนเวลาก่อสร้างด้วย เพราะตอนนี้ สาเหตุที่ เขาทำถนนไม่ก้าวหน้าเพราะอะไรเพราะว่า ทุกๆชุมชนที่สี่แยกที่จะไปทำสะพานบ้างอุโมงค์บ้างเนี่ยก็มีชาวบ้านคัดค้าน แต่ถ้าทำยูเทิร์นเกือกม้าเนี่ยก็ทำห่างชุมชนไปกิโล2 กิโล แล้วก็ยกเลิกยูเทิร์นพื้นราบ ตอนนี้ยูเทิร์นพื้นราบก็เป็นปัญหาทำให้รถติดนะครับเพราะว่ารถพ่วงเยอะรถคอนเทนเนอร์เยอะกึ่งพ่วงก็เยอะ เวลาเขาจะยูเทิร์นตรงยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาเนี่ยก็ ทำให้รถติด ถ้าเปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาเป็นยูเทิร์นยกระดับ ปัญหารถติดก็จะไม่มีเลยนะครับ นี่คือเป็นสมัยใหม่ สมัยโบราณเนี่ย เขาจะหนีปัญหา การหนีปัญหาก็คือทำสะพานข้ามแบบหนองปือหนองชากอ่ะได้แค่รถทางไกล แต่ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ย มันได้ทั้งสองฝ่ายรถทางไกลก็ผ่านตลอดรถทางใกล้ก็ผ่านตลอดไม่มีติดเลย เดี๋ยวนี้คนเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วนะครับมีภาพให้ดู รถติด เกิดจากไฟแดงกับยูเทิร์นพื้นราบตรงนี้ไม่มียูเทิร์นพื้นราบไม่มีไฟแดงรถก็ไม่ติดเลย ทั่วประเทศไทย ทำถนนไร้ไฟแดง ประชาชนก็จะเดินทางปลอดภัยแบบอเมริกาเลยนะครับ ถ้าไม่ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าทำยูเทิร์นเร่งความเร็วแบบหัวโตก็ได้ ราคาก็ประหยัด การพัฒนาถนนเนี่ยต้องพัฒนาสายไฮเวย์เนี่ยต้องเปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบ ให้เป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้ายกเลิกไฟแดง ถนนไฮเวย์ก็จะมีคุณสมบัติเหมือนมอเตอร์เวย์เลย ตอนนี้เราคอยมอเตอร์เวย์สายใหม่อะไรที่ใช้งบประมาณเป็นหมื่นล้านนะครับ แต่ถ้า เราทำถนนสายเก่าเนี่ยให้มีคุณสมบัติเหมือนมอเตอร์เวย์เนี่ย ง่ายนิดเดียว เพียงแต่ทำยูเทิร์นเกือกม้าข้ามแยกแทนไฟแดง ยกเลิกไฟแดง รถก็วิ่งผ่านตลอดไม่มีติดเลยนะครับเนี่ย ถนนไม่ได้แคบ รถไม่ได้มาก เหตุที่รถติดเพราะไฟแดงกับยูเทิร์นพื้นราบ เข้าใจตรงกันนะครับ ต่อไปนี้ก็มีภาพให้ดูก็ชัดเจนนะครับ ถ้ามีใครจะทำมอเตอร์เวย์แล้วบอกท่านว่า โอ้ยรถมากถนนแคบต้องทำมอเตอร์เวย์แล้วตอนเนี้ยไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปสนใจนะครับ บอกว่าเราทำถนนเก่าให้มีคุณสมบัติเหมือนมอเตอร์เวย์ทำได้ รถพ่วงก็จะวิ่งผ่านตลอดนะครับเนี่ยดูรถพ่วงวิ่งมาเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีไฟแดงเขาวิ่งผ่านตลอด เวลาเนี่ย มีไฟแดงรถพ่วงทุก ของหนักๆมาเบรกไม่อยู่ ก็ชนรถที่กำลังคอยไฟแดงอยู่อะอันตราย ฉะนั้นยกเลิกไฟแดง ใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าข้ามแยกแทนไฟแดง สะดวกปลอดภัย ทำได้จริงๆครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ